เมื่อวันที่ 31 พฤษภาคม 2423 ได้เกิดเหตุสลดใจครั้งใหญ่หลวงขึ้นในแผ่นดิน เมื่อสมเด็จพระนางเจ้าสุนันทากุมารีรัตน์ อัครมเหสีองค์แรกในพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว ประสบอุบัติเหตุจากการเสด็จประพาสทางเรือ สิ้นพระชนม์ในขณะทรงครรภ์ได้ 5 เดือน พร้อมกับสมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้ากรรณาภรณ์เพชรรัตน์ พระราชธิดาองค์แรก ซึ่งยังคงความสุดเศร้าโศกแก่สมเด็จพระปิยมหาราชอย่างใหญ่หลวง จนไม่อาจทนฟังเสียงปี่พาทย์ที่ประโคมพระศพได้ ในวันเกิดเหตุวิปโยค เป็นวันที่พระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว ทรงกำหนดเสด็จพระราชดำเนินไปประทับพักผ่อน พระอิริยาบถที่พระราชวังบางปะอินในเวลา 2 โมงเช้า ทรงมีพระราชดำรัสให้ปล่อยขบวนเรือประเทียบหรือเรือฝ่ายในล่วงหน้าไปก่อน ส่วนพระองค์เสด็จไปทอดพระเนตรการซ่อมบำรุงวัดพระศรีรัตนศาสดาราม จน 2 โมงเศษจึงประทับเรือพระที่นั่งโสพลภควดี ซึ่งเป็นเรือกลไฟฝีจักรเร็วที่สุดในขณะนั้นตามไป เมื่อไปถึงบางตลาดจะเข้าปากเกร็ด ทอดพระเนตรเห็นเรือกลไฟราชสีห์ล่องแม่น้ำสวนมาอย่างรีบร้อน และเข้าเทียบเรือพระที่นั่ง กราบทูลว่าเรือพระประเทียบของพระนางเจ้าสุนันทาที่ล่วงหน้าไปแต่เช้าได้เกิดล่มขึ้นที่บางพูด ทำให้สมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้ากรรณาภรณ์สิ้นพระชนม์ แต่ไม่ได้กราบทูลให้ทรงทราบว่าสมเด็จพระอัครมเหสีก็สิ้นพระชนม์ด้วย เหตุการณ์นี้ปรากฏรายละเอียดอยู่ในจดหมายเหตุพรัรนชกิจรายวัน พระราชนิพนธ์ในพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้า มีความตอนหนึ่งว่า จึงรีบแล่นเรือพระที่นั่งไปถึงบางพูดเช้า 5 โมง เห็นเรือไฟและเรือพระประเทียบทอดอยู่กลางน้ำที่เขาดำทรายเหนือบ้านพระเกียรติหน่อย ประทับเรือพระที่นั่งเข้าที่เรือปานมารุตไล่เลียงกรมอดิศรกับพระยามหามนตรีด้วยเรื่องเรือล่ม พระมหามนตรีทูลว่าเรือราชสีห์ซึ่งจูงเรือพระองค์เจ้าสุขุมานนั้นไปหน้าใกล้ฝั่งตะวันออกเรือโสรวานซึ่งพระยามนตรีไปจูงเรือพระองค์เจ้าสวภาตามไปเป็นที่สองแนวเดียวกันเรือยอชสมเด็จกรมหลวงซึ่งจูงเรือกรมสมเด็จพระสุดารัตนราชประยูรไปทางตะวันตกตรงแล่นตรงกับเรือราชสีห์แล้วเรือปานมารุตแล่นขึ้นมาช่องกลางระหว่างเรือห่างเรือโสรวานสัก10 ศอก พอเรือปานมารุตแล่นไปใกล้ เรือราชสีห์ก็เบนหัวออกเรือพระประเทียบเสียซ้ายปัดไปทางตะวันออกศีรษะเรือโดนข้างเรือสรวานน้ำเป็นระลอกประทะกันกดศีรษะเรือพระประเทียบจมคว่ำลงพระยามนตรีว่าได้ดำน้ำลงไปถึงในเก๋งเชิญเสด็จสมเด็จพระเจ้าลูกเธอออกมาก็สิ้นพระชนเสียแล้ว แต่กรมหมื่นอดิศรซัดพระยามหามนตรีว่า เป็นเพราะเรือโสรวานหนีตื้นออกมา จึงเป็นเหตุเรือปานมารุตแล่นห่างกว่า10 ศอก ต่างคนต่างซัดกันจึงโปรดเกล้าให้เจ้านายขึ้นไปไล่เลียงดูที่คนอื่นๆทีละคนสองคนแยกกันถามจึงได้ความว่า พระองค์เจ้าสุนันทาสิ้นพระชนม์ด้วยกับแก้วพระพี่เลี้ยงอีกคนหนึ่งตายและคนที่อยู่ในเก๋งออกมาไม่ทันบ้าง ที่สลบก็แก้ฟื้นขึ้นได้หลายคนจึงไล่เลียงได้ความว่าเมื่อเรือล่มคว่ำนั้นพระองค์เจ้าสุนันทาอยู่ในเก๋งออกมาไม่ได้จึงช่วยกันหงายเรือขึ้นการหงายนั้นช้าอยู่มากกว่าครึ่งชั่วโมงจึงได้เสียท่วงทีเมื่อเชิญพระศพขึ้นมาที่เรือปานมารุตแล้วก็ช่วยแก้ไขกันมาก ครั้งนี้เผอิญให้หลวงราโช มาในเรือปานมารุตด้วย ได้ช่วยแก้เต็มกำลังก็ไม่ฟื้น ชาวบ้านที่แก้พวกข้าหลวงรอดหลายคน เอามาแก้ก็ไม่ฟื้นได้เมื่อได้ความดังนี้แล้ว จึงได้ทราบฝ่าละอองว่าพระองค์เจ้าสุนันทาสิ้นพระชนม์ด้วย เมื่อเรือพระที่นั่งมาประทับไล่เลียงอยู่นั้นสัก10 นิมิตกว่าก็ไม่ทราบ ไม่มีใครกราบบังคมทูลและกรมสมเด็จพระสุดารัตน์กับเจ้านายก็มาประชุมพร้อมกันอยู่ในเรือปานมารุต พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวก็เสด็จขึ้นไปประทับบนเรือปานมารุตให้ช่วยกันแก้ไขด้วยพระองค์ยังคงร้อนๆอยู่จนบ่าย 2 โมงก็ไม่ฟื้นขึ้นได้พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงเศร้าโศกเสียพระทัยยิ่งนัก ในขณะเกิดเหตุนั้นมีข้าราชบริพารในขบวนเรือเสด็จเป็นจำนวนมากอีกทั้งยังมีชาวบ้านที่ดำทรายอยู่หลายคนกล่าวกันว่าหลายคนจะเข้าไปช่วยแต่พระยามนตรีได้สั่งห้ามเพราะมีกฎมณเฑียรบาลว่าการแตะต้ององค์พระมเหสีมีโทษถึงตายและยังมีกฎมณเฑียรบาลว่าด้วยเรือประเทียบล่มไว้ด้วยว่า อนึ่งหัวหมื่นหัวพันดูดาดจ่าชาวเลือกชาววังบรรดาลงเรือนั้นยังมิทันถึงที่ประทับและหยุดเรือประเทียบโทษถึงตาย ถ้าประเทียบเข้าประทับและเรือประเทียบเข้าติดแล้วให้ลงว่ายน้ำขึ้นบกถ้าอยู่กับเรือโทษฟันคออันหนึ่งถ้าเรือประเทียบล่มให้ชาวเรือว่ายน้ำหนีถ้าอยู่กับเรือโทษถึงตาย ถ้าเรือประเทียบล่มก็ดีประเทียบตกน้ำก็ดีแลว่ายน้ำอยู่บรรดาดายให้ดูดาดแลชาวเรือยื่นเส้าแลซัดหมากพร้าวให้เกาะตามแต่จะเกาะได้ถ้ามิได้อย่ายึด ถ้ายึดขึ้นให้รอดโทษถึงตายถ้าซัดหมากพร้าวให้รอดรางวัลเงิน10 ตำลึงขันทองหนึ่งถ้าเรือประเทียบล่มมีผู้อื่นเห็นซัดหมากพร้าวเอาขึ้นให้รอดโทษทวีคูณตายทั้งโคตรช่วยให้รอดชีวิตแต่คนช่วยกลับตายทั้งโคตรแล้วใครจะกล้าช่วยกฎหมายนี้มีมาแต่โบราณกาลก็เพื่อกันการก่อกบฏแต่สมัยรัชกาลที่5หลายสิ่งหลายอย่างก็คลี่คลายทันสมัยขึ้นแล้วแต่คนไม่ลึกซึ้งกฎหมายใครจะกล้าเสี่ยง ได้มีการประชุมชำระความเรื่องนี้ สอบถามคนที่อยู่ในเหตุการณ์ทั้งหมด ก็ได้ความว่าเมื่อเรือล่มถ้ารีบช่วยก็หงายเรือขึ้น สมเด็จพระนางเจ้าและพระราชธิดาก็จะไม่เป็นอันตราย แต่พระยามหามนตรีเจ้ากรมพระตำรวจขวา ซึ่งมีหน้าที่ดูแลขบวนเรือ แทนที่จะให้คนรีบโดดน้ำลงไปหงายเรือ กลับมัวแต่เรียกเรือสำปั้นที่พายอยู่ มีหนำซ้ำเมื่อชาวบ้านจะมาช่วยก็ห้ามอีก ที่กราบทูลว่าตัวเองเป็นคนดำน้ำลงไปนำสมเด็จพระเจ้าลูกเธอออกมา บางคนก็ว่าไม่ได้ลง การที่ทูลจะจริงหรือเท็จก็ไม่ได้ความแน่ชัด ในที่สุดการตัดสินในวันที่ 6 มิถุนายนต่อมา พระยามหามนตรีก็รับความผิดไปคนเดียว ถูกออกราชการและจำคุกไว้ 3 ปี แต่เมื่อพ้นโทษแล้วก็ได้กลับมารับราชการอีก ได้เป็นพระยาพิชัยสงคราม ผู้บังคับการกรมทหารหน้า นี่เป็นบทเรียนครั้งสำคัญเรื่องหนึ่งในประวัติศาสตร์